สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทยของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูทาก็จะมาสอนนักเรียนในเรื่องคำและความหมายของคำเรื่องเด็กดีนะคะ เรื่องเด็กดีนะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ คือนักเรียนสามารถอ่านคำและบอกความหมายของคำได้อย่างถูกต้องนะคะ เมื่อเราทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนต้องใช้แบบเรียนเล่มนี้นะคะ ชื่อว่าแบบเรียนภาษาพาทีค่ะนะคะ เปิดบทที่ 11 เรื่องเด็กดีนะคะ เดี๋ยวหน้าไหนเรามาเปิดกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหน้าที่ 172 และ 173 ค่ะนะคะ รูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ หน้านี้นะคะ หน้าแรกนะ หน้า 172 จะเป็นคำรู้จักคำนำเรื่อง เดี๋ยวคุณครูทาจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบ และนักเรียนอ่านตามครูทานะคะ ตั้งใจอ่านนะคะคำแรกนะคะ เด็กๆเอานิ้วชี้ตามคุณครูทาได้เลย ตึก น้อง เลี้ยว หล่น ไม้ค้ำ ทางซ้าย ทางขวา พยุง อาชีพ ร่มรื่น หกล้ม หน้าต่อไปค่ะ หน้าที่ 173 นะคะคำแรกนะ เด็กๆเอานิ้วชี้ตามครูทาได้เลยนะคะ สมบัติ กระเป๋าตัง ในกรอบสีฟ้านะคะคำแรกค่ะ นอก พึ่ง คบ ภาวะ บำรุง อภัย สงบ การบ้าน ชีวิต เดือดร้อน ชุมชน ตนเอง ส่วนรวม เป็นห่วง เต็มแรง รักใคร่ หน้าที่ ซื่อสัตย์ อนุญาต กตัญญู สุจริต สามัคคี แบบฝึกหัด ประเทศชาติ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันค่ะที่เราได้อ่านรู้จักคำนำเรื่องไปแล้วเด็กๆรู้ความหมายกันไหมคะภาพแรกค่ะเป็นภาพอะไรเอ่ยเด็กๆได้ลองฝึกอ่านรู้จักคำนำเรื่องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ใช่แล้วค่ะคำว่าตึกนั่นเองนะคะต่อไปภาพที่สองแล้วคะภาพอะไรคะ น้องชายนะคะหรือคำว่าน้องนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำที่สามค่ะรถกำลังทำอะไรอยู่นะ ใช่แล้วค่ะนะคะกำลังเลี้ยวนั่นเองนะคะต่อไปค่ะคำที่สี่นะคะคำต่อไป นะคะเขากำลังทำอะไรอยู่นะเขากำลังเอาไม้ทำอะไรอยู่นะคะ ใช่แล้วค่ะเอาไม้ค้ำนั่นเองค่ะคำนี้คือไม้ค้ำ นะคะต่อไปค่ะ เขากำลังทำอะไรเพื่อนๆอยู่นะ ใช่แล้วค่ะเขากำลังพยุงเพื่อนอยู่นั่นเองนะคะคำนี้คือคำว่าพยุง ต่อไปค่ะ ภาพนี้คุ้นๆไหมเอ่ยว่าคือภาพอะไร ใช่แล้วค่ะคือคำว่าอาชีพนั่นเองนะคะต่อไปค่ะทบทวนความรู้ค่ะอีกหนึ่งภาพค่ะเป็นภาพอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะภาพนี้คือคำว่าร่มรื่นนะคะเห็นไหมคะมีต้นไม้รอบบ้านเลยหมายความว่าร่มรื่นค่ะ ต่อไปค่ะ เขากำลังเป็นอะไรนะ ใช่แล้วค่ะคำนี้คือคำว่าหกล้มนั่นเองนะคะวิ่งไม่ระวังจึงเกิดการหกล้มนะคะต่อไปค่ะภาพนี้คือภาพสมบัติค่ะนะคะมีเงินทองมากมายเลยอยู่ในหีบนะคะคำนี้คือคำว่าสมบัตินั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะคุณครูทาก็มีกิจกรรมหลังเรียนมาให้นักเรียนทำ นะคะแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะทำกิจกรรมหลังเรียนนะคะคุณครูทาก็อยากให้นักเรียนนะคะย้อนไปอ่านรู้จักคำนำเรื่องนะคะอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้เข้าใจมากขึ้นและนะคะอ่านได้ถูกต้องและชัดเจนมากขึ้นนะเด็กๆจะได้เก่งๆกันนะคะ กิจกรรมหลังเรียนในวันนี้ที่คุณครูทาให้ทำนะคะก็คือให้นักเรียนเขียนคำอ่านลงในสมุดจำนวน10ข้อค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะทำกันแบบไหนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะจะต้อง เด็กๆจะต้องเตรียมสมุดนะคะหยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะเมื่อเขียนวันที่เรียบร้อยแล้วนะคะเขียนคำสั่ง ให้นักเรียนเขียนคำอ่านลงในสมุดจำนวน10คำค่ะ นะคะคำที่1ครูทาทำตัวอย่างไว้ให้ดูแล้ว คำที่1ค่ะคำว่าซื่อสัตย์ ให้นักเรียนเขียนเป็นคำอ่านนะคะคำอ่านคือคำที่มันตรงตัวค่ะซออือซือซือเอกซื่อสออะดอสัตว์อันนี้คือคำอ่านนะคะคำที่ถูกต้องที่แท้จริงคือเป็นคำที่คุณครูทากำหนดให้นั่นเองครูทามีให้จำนวนทั้งหมด10คำนะคะคำที่2ค่ะอนุญาต คำที่3กตัญญู คำที่4สุจริต คำที่5สามัคคี คำที่6ประเทศชาติ คำที่7สมบัติ คำที่8พยุง คำที่9ชีวิตและคำที่10ค่ะอภัยให้นักเรียนเขียนคำอ่านให้ถูกต้องนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะถึง10ข้อให้ตีเส้นใต้ปิดเขียนโรงเรียนชื่อชั้นและเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆจ๋าพอที่จะเข้าใจคำและความหมายของคำมากขึ้นไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วนะคะอย่าลืมทำงานที่คุณครูได้สั่งเอาไว้ด้วยนะคะเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัดด้วยลายมือที่สะอาดและสวยงามนะคะถ้ายังไงนะคุณครูทาก็ขอจบคลิปการเรียนการสอนคำและความหมายของคำไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะ